ไอ้พี่จุก
อย่างมันน่ะเฮียอย่างมันน่ะ
ส่งเขาแล้วไปส่งเขา
อย่างมันน่ะเฮียมันชิบหายอ่ะ
โอ้โหตลอดตอเลอร์
ผมมือว่าง
กูดูแล้วเกมพลาด
ด้วยโอเคเป็นล้าน
เพิ่งอุ้มเลยเหรอวินมือไม่ว่างแล้ว
ว่างครับ
พี่กินพี่กินเบอร์อะไรพี่กินเบอร์อะไรพี่ต้องเอา
มือ
สิบสามนาที
มือไม่ว่างอะดิวินตอนเนี้ย
พี่เอาศพใหม่ผมศพเก่าไงเดี๋ยวพี่มาเอาศพนี้เดี๋ยวผมเอาศพนั้นล่อตำรวจให้
เบอร์เบอร์กูเบอร์อะไรวะ
เมื่อกี้รถผมติดไม่ใช่อะไรพี่พี่เอาศพนี้ไปเดี๋ยวมาตับศพกัน
เออสองสองห้าแปดเก้าสี่สี่เจ็ดอยู่ไหนอะอยู่ไกลปะ
ไอ้ศาสตร์ไม่บอกเลย
พี่รอแป๊บนะโอเคฝั่งพีเยอะจัดตำรวจเยอะจัด
นี่ผมเจอตัวหลุดหน้าหน้าโรงพยาบาล
ไม่ไม่ฝั่งเมืองโมนอ่ะเมืองโมนอ่ะ
เออลืมแล้วเข็มขัดไม่ติด
เมืองโมนเยอะจัดทองเขียว
โอ้ยเยวินโคตรไกลเลย
เฮ้ยเจอยากนะพี่พี่พี่ต้องมาพี่พี่ต้องมาได้พี่ต้องมาเพราะผมผมจะเออเว้ยพี่พี่เอาศพนั้นได้ผมเดี๋ยวผม
เมืองโมน
นาทีนะเริ่มเออแล้ว
โหลโหลเจอมันมันปืนมันตกตัวนึงอ่ะทางขึ้นไปดีจีอ่ะทางไปปั๊มอ่ะ
สิบสองนาทีสิบสองนาทีเลยแบบเป๊ะๆเลยสิบสองนาทีเป๊ะเลย
ไปปั๊มหน่อยทางไปปั๊มดีจีอ่ะ
แตกสองแล้ว
อาจจะวินอยู่โพเลย
ผมส่งโลให้พี่เรื่อยๆ
โลอยู่ไหน
ได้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 
ที่อยู่ตรงที่เขาทำงานกันเยอะๆเนอะตัดไม้อะข้างบนเลยอยู่บนเขาเลย
อยู่ไหนพี่รถผมติด
ตั้งแต่ที่ไม่เครื่องนะครับ
ขวา
ขวาเลยขวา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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม้หนึ่งถอยไปเดี๋ยวกูไม้หนึ่ง
บ้าน เจ เค แล้ววิน
ตรงไหนให้ไปด้วยไหม
รอครับรถย่ามันตามรถย่ามันตาม
มันจะเหินนะ
เออตามที่ไหน
ต้องไหนไกลน้องชาย
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ไปแล้วก็
น้ำก๊อฟน้ำก๊อฟน้ำ
โดนเบียดกูนะพี่
ไม่ช่วย
ไม่เคย
พูดเรื่อยๆเลย
บ่ายไม่ได้มา
ตอนนี้
เป็นบางครั้งที่
เดี๋ยวไปทาง
ภาพมันไม่ตรง
ลานกิจ
รถมันโดดกัน
นะไปทีกำลังไปครับ
ผ่านผ่านอุโมงค์ซีดีซิกแล้ววิน
แล้วอยู่ไหนอ่ะได้ตามอยู่ป้า
ตามอยู่ตามอยู่เบอร์เรื่อยพี่ต้องมาเอาศพนี้มาศพนี้จะเออเชื่อผมเดี๋ยวผม
มันจะพังแล้วพี่เซิร์ฟมันจะพัง
หนึ่งไม้หนึ่งไม้หนึ่งไม้
ไม่ได้ข่าวปุ๊บสอง
ในท่อเยอะมากเลยนะในท่อเยอะมากเลยนะ
อีกสิบเอ็ดนาทีนะเริ่มเออแล้วสิบเอ็ดนาที
ไฮเวย์ลงมา
สวยมีเพื่อนเราไม่โดน
โอเค
แบโลกจัดแบโลกจัด
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ไม่ร่วง
ยิงดิ
คนไฟใหญ่ไฟใหญ่ไฟย่อยไฟย่อย
อยู่ตรงอยู่ตรงกล้วยแล้ววินถ้าสตอสตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่
ตาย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 
กำลังไปเติม
บังเบอร์หน่อยเดี๋ยว
ดีจีดีจีตรงปั๊มดีจีก่อนถึงปั๊มดีจีไฟย่อย
ผมถึงผมถึงผมถึง
โอ้ยอยู่บนเขา
มึงไปขึ้นรถมันเต็มเลยไอ้เก่งการไอ้เก่งการไก่ไอ้ไอ้ไปขึ้นรถ
มาเดี๋ยวกู
ไปขึ้นรถ
ไม่ไม่ผม
มึงไปกับเพื่อนเลยบ๊อบมึงไปกับเพื่อนเลย
ทอยตั้งใจทอย
โดนอีพีอีมี
รถไม่ได้พี่
โดนอีพีครับ
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กมึงโหยหวนจังวะเพื่อนทำนะผมเจอยา
ครับโดนยามันตามครับโดนยามันตามครับกระดาษอา
อีกสิบนาทีเค้กเก่า
กระดาษกลางเคลียร์นะไม่ต้องมา
ตีโดนแย่มันตามหนึ่งพัน
ไอแบโลกไอแบโลก
ตรงไหนตรงไหนนะพี่ตี
เดี๋ยวกูล่อเองตำรวจ
ตรงที่เดิมนะตอนนี้นะวินมันต้องไปตามทางอ่ะ
พี่พี่เอามาตรงผม
ผมจะถึงแล้วเนี่ยเมื่อกี้อยู่สุสาน เจ เค อ่ะ
ครับโดนแย่มันตามมีใครมาช่วยไหมครับ
ตรงไหนครับตรงไหนตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ตีครับกระลาตีกระลาตี
เกลก็ลงมาลงมา
เดี๋ยววิน
ผมออกไปก็รอรอ
มานั่งด้วยกันไหมล่ะถ้ารถติดก็
ใช่ผมที่เจอ
นี้กำลัง
วินขับไหม
ทางร้านร้านเอสครับร้านเอสครับ
ขับให้ผมขับให้พี่นั่งเลยพี่เลิฟ
บนเขาหอเขียวแดง
ผมไม่มีปืน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ตกเขาตกหายนี่ไปบอกติดต่อสภาใช่ไหม
ไอ้กู เอส โอ เอส นานแล้วเนี่ยมีใครมาช่วยกู
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหน
อยู่เขาโอเคเขาโอเคเราเสียแรงตำรวจร้านครับ
กระดาษกลางกระดาษกลาง
อยู่นี่ครับตำรวจอยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อะไรบ้างกระดาษกลาง
แล้วสอง
เจอญาติอยู่ตรงนี้
สองอ่ะ
ธรรมดาธรรมดานาทีนะเพื่อนอีกเก้านาที
กระดาษกลางเต็มแล้วกระดาษกลางเต็มแล้ว
อยู่บนตึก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 โอเค
ธนาคารใหญ่
ล้อแล้ว
ธนาคารใหญ่
ธนาคารใหญ่พี่ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
เซเรียม
กำลังไปกำลังไปธนาคารใหญ่
มีญาตินะไล่อยู่ธรรมดา
สเตเดียมกำลังไปเดี๋ยวไปช่วยขัดให้พี่พี่บ๊อบ
ไม่ได้โอเค
เกมแล้ว
เอามาคันแต่สองล้อนกันเด็ก
อยู่ไหนพี่ผมมาแล้วผม
ขึ้นไปธนาคารใหญ่
ฝั่งไหนพี่เซิร์ฟ
อยู่เนี่ยอยู่ลงลงยอดเนี่ยยอดปัก
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
อยู่ในเมืองบ้างตรงตรงโป๊กเกอร์มาหน่อย
เส้นตรงไม่ได้เส้นโค้งอ่ะ
พี่ฮือไปดิพี่ฮือไปก่อน
คือไปคือไปคือแล้วไอ้แบร์มันกลับเป็น
โป๊กเกอร์มีอะไรพี่
ไปดิไปดิ
ไอ้กูไอ้นี่กับมันอยู่ตีมันด้วย
ไปเนี่ย
มาตรงธนาคารธนาคาร
ไม่มีปืนเมื่อกี้มาตรงนี้เลยดิ
ได้ได้กำลังไปกำลังไปใหญ่เยอะมาก
หล่นหล่นแล้วหล่นแล้วเลยมาหน่อย
การหล่นแล้ว
เลยธนาคารมาหน่อย
เฮ้ยอยู่บนละอยู่บนสะพานกันล้านสะพานกันล้าน
ไหนนะพี่บ๊อบ
บ้านอยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน
ศพอยู่นี่ครับหมอ
อยู่บนสามล้านเหรอ
ศพอยู่นี่ศพอยู่นี่เร็ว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 
เล่นหน่อยใครมีไม้อะไรบ้าง
ชนรถที่ชนรถที่ชนรถออกดิ
ตายโอ้บายโดน
กลับไปนะเตเดียม
ถอยออกมา
ตายตายตายลงวางอีพีแล้วนะวางอีพีแล้ว
มา
เจอฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งเออฝั่งนครบาลฝั่ง
สองมือนี่สองกระบอกนะ
กลับไปแบงค์ไม่ต้อง
ฝั่งขวา
ผมอยู่ยอดสุดต้องไปทางไหน
พี่บ๊อบผมยัง
ลงน้ำปะวะงั้นเอซลงมาลงมาเส้นหนึ่งอ่ะเอซลงมาเส้นหนึ่ง
ติ๊กต็อกเนี่ยตอนนี้
มาตรงนี้ฝั่งฝั่งฝั่งแม่น้ำอ่ะ
ล่วงรถนะ
ตายแล้วหมดตายแล้วหมดตายแล้ว
ไม่รู้ไปไหนแล้ววะน้องหาไปเลยอ่ะ
พังนะตรงธนาคารใหญ่
หน่อยแบงค์แบงค์ไปเงียบหน่อยเออสวย
ผมกำลังไปนะพี่
ไปกำลังยอดยอดยอด
ได้ได้ศพหนึ่ง
ไปเลยก็ได้
อีกอีกกี่นาทีเออครับ
สวยแบงค์สวยสวยแบงค์
อีกเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
สวยสวย
มันถอยแล้วมันถอยแล้วมันถอยแล้ว ตรงธนาคารใหญ่
ขวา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 
ไม่มีรถนะตรงนี้ไม่มีรถนะเพื่อนได้ศพแล้วศพหนึ่งไม่มีรถ
ไล่ปืนมันอยู่อ่ะตรงที่ตีได้เพื่อน
ถอยถอยว่างบ้างมาหน่อยถอย
นี่ล่าสุดบอก
โดนฮอแท็กใช่ไหม
มีคนว่างมารับไหมครับ
อันใหญ่มารับคน
ไอ้เปิดบังมาแล้วน่ะอยู่ทางไหน
ของรับเพื่อนคนหนึ่งได้ป่ะ
ไปธนาคารใหญ่อะแต่ไป
หาพี่เซิร์ฟไม่เจอเลยเนี่ย
ตำรวจเยอะมากนะตอนนี้จุกรอบ
เบลลี่เบลลี่ทางไหนแล้วเบลลี่ลงไปฝั่งไหนเบลลี่
ปกติทางทางลงเขาเลย
ลงเขา
ทางลงเขาเขา
องุ่นองุ่นทางองุ่นเล้าไก่อ่ะ
เส้นสองเส้นเส้นสองเส้น
โอเคโอเคเก็ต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 
เออพอแจกเก่าครับสวยสวยสวยมาแล้วเนี่ยว้าว
เจอพวกมันอยู่ร้านเอแซคันหนึ่ง
แท็กทางรถไฟกันมาก่อนแท็กทางรถไฟกันมาก่อนบ้านบ้านเขาเอีย
ไปหน้าร้านเหลือง
ทีมมาช่วยแล้ว
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยญาติสามตัวโตโปเกอร์
คาสิโนนะปืนสองคาสิโนปืนสอง
คาโนปืนสอง
คาสิโนปืนสองเลย
ไปกันไปกัน
มาช่วยแล้ววะ
ไปคาสิโน
ยิงปืนเขายิงปืนเขาเลย
ผมโดนกดพี่
เข้าคาสิโนเลยนะตรงตรงเข้าตรงเข้าบาคาร่าเลยตรงเข้าบาคาร่าเลยคาสิโนอ่ะปืนสาม
ใกล้อยู่ใกล้อยู่ปั๊ม
เฮ้ยญาติญาติมันสามคนอ่ะใครมาเก็บตัวหลุดป่ะ
คาสิโนได้ไหมพี่
โป๊กเกอร์เนี่ย
คาโนยิงหน่อย
คาโนคาโนคาโน
ลูกคนนึงลูกคนนึง
เยอะเยอะเยอะ
ปืนข้างบนเนี่ย
โอ้ยมาจบแล้ว
เว้ยพี่เซิร์ฟไอ้ตามันชงเกมเลยมันขับรถลงเขาเนี่ย
ตามมึงทำดีๆดิอยู่บนยอดแล้วอยู่บน
ให้รับพี่ชายรับพี่ชาย
การโคตรแล้วเนี่ย
ฮึบไว้ฮึบไว้ก่อนแหมมีไม่กี่คันเอง
ฮึบไว้ฮึบไว้เห็นแล้ว
เหี้ยอะไรสัตว์เป็นล้าน
คาสิโนเป็นไงอ่ะคาสิโนเป็นไงอ่ะ
ตำรวจหน้า
ไปไหนแล้ว
เอาเพื่อนเอาเพื่อนอย่างเดียวเอาเพื่อน
มาเกี่ยว
มาอีกแล้ว
แบหล่นไปแล้วแบหล่นไปแล้ว
คาสิโนมีย่านนั้น
เหลือกูเหลือกูแบหล่นไปแล้ว
เลยที่เบิกรถแฟมเลยในที่เบิกรถแฟม
ไอ้แบร์ถือศพเหรอพี่
แบถือศพกูถือด้วยอุ้มสอง
โอเคโอเคแบร์แบร์เกมแบร์เกมเดี๋ยวพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟก่อน
อยู่ที่เก็บรถอยู่ที่เก็บรถเลยในคาสิโนอ่ะ
โอ้
แล้วเจ็บแล้วเลยบัมดีเจ็บแล้วรถเจ็บแล้ว
ไหนตำรวจอยู่ตรงไหนเยอะๆตำรวจตรงไหนเยอะๆบอกกูหน่อย
แล้วกูดับ
ไฮเวย์โรงพยาบาลมีตำรวจ
จุดบอกล่าสุดกระลาดกลางเยอะครับลงไปแล้ว
น้ำลงไปล้างน้ำแล้ว
เอาคันหน้าเอาคันหน้าเอาคันล้างน้ำมันเจ็บแล้วคันเนี้ย
อยู่ในรางน้ำนะต่อต่อเลย
ตรงไปหลังสอนอล้างน้ำหลังสอนอ
อยู่นี่ครับคุณตำรวจ
ตรงยาวเลยตอนนี้ตรงยาว
ใครว่างอ่ะใครว่างไม่มีศพมารับสเตเดียมเลยดิ
ลงข้างล่างลงเฮ้ยขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเหมือนกัน
แล้วเหมือนใหญ่เอ้ย
พี่จูมายังอ่ะพี่จู
มีคนไปลงหน้าสอนอลงหน้าสอนอ
อ๋อโอเคแล้วศพต้องไปเทรดที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่สเตเดียมมีคนไปยังครับ
ล้างแล้วลูกเราไปเข้าดี
โอเคครับ
เริ่มเกมแล้วไอ้เหี้ยต่อไปน่าจะงานกู
อีกสามนาทีครึ่งอีกสี่นาทีสี่นาทีสี่นาทีเกิดแล้ว
แต่งานกูอ่ะกูอยู่เขาข้างๆอ่ะ
สามนาทีแล้ว
สเตเดียมเลยเหรอ
เหี้ยแรงเกิน
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยผมวิ่งไปหลังคาสิโนแล้ว
กลาตีย่านนะ
ลำบากไอ้ตา
ออกมาได้ดิคาสิโนตรงตรงสนาม
ล้างน้ำยากยากปืนสองบอกสองบอกล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำหลังสอนอ
เกมก่อนกูพิสูจน์เวลามึงเวลามึงเกมใช่ป่ะมึงมีตรงตรงตำรวจเลยตำรวจจับหมดเลยเมื่อกี้เป็นสิบคันน่ะ
ล้างน้ำหลังสอนออยู่ตรงรางรถไฟ
ผมก็ดับไปยังพี่
เออมึงปักไปเลย
น้องไหว
มันเจ็บจัดลงลงสองลงสอง
ได้ไม่ติดได้ไม่ติด
เจอมันกระดาษกลางตัวนึง
ล้างน้ำหลังสอนอมาช่วยหน่อยดิฮัลโหลอยู่ตรงรางรถไฟ
ถึงแล้ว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 
ปืนเลยนะนี่ปืนเลยนะนี่ตัวปืนเลยนะ
ได้ได้ผมไม้ผมไม้พี่กดไว้กด
ขวาอยู่ฝั่งขวาเห็นปะขึ้นข้างบนไปอ่ะเห็นปะ
รางรถไฟเหรอ
ฝั่งขวาวิ่งออกขวาใช่ใช่ใช่รางรถไฟตรงฝั่งตรงข้ามของสอนอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งอยู่สองตัว
สองนาทีเอ๋ยสองนาทีเอ๋ยเคสเก่าสองนาที
เพื่อนเพื่อนมันไล่
สอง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 เลยสองเป๊ะๆตอนนี้สองเป๊ะๆเลย
พี่บ๊อบเจอแล้วพี่บ๊อบเจอแล้ว
ไม้สนามม้าหน่อยครับ
อยู่ในตู้
สนามม้าหน่อยครับ
เดี๋ยวผมไม่เห็นรั้วว่ะ
ขอไม้สนามม้าหน่อยครับขอกำลังเสริมด่วน
สนามม้าของม้า
ไปแล้วปีไปคนหนึ่งนะเดี๋ยวขอ
กี่นาทีเออให้
มันมีในตู้
นาทีครึ่ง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 แล้ว
ตู้ตู้รถไฟคนหนึ่ง
มีพวกมันแถวเขาเขื่อนนะ
บ๊อบอยู่ตรงไหนพี่บ๊อบพี่บ๊อบอยู่ไหน
พี่ระวัง
ไฟตู้รถไฟตู้รถไฟเนี่ยอยู่ในตู้รถไฟ
ไฟรางน้ำเหรอ
ได้ตัวหนึ่งนะไอ้หลังส
พี่ดูพี่ดูอุ้มไหมพี่ดู
สนามม้ามีไม้ไม่หน่อยบ้าง
อะไรเนี่ยยิงกดอยู่เห็นปะเห็นปะ
มึงมาถึงรางน้ำฝั่งไหน
ข้ามอ่ะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามถ้ามาจากสอนอใช่ไหม
ใช่ใช่เส้นเส้นหลัง
พี่กดหน่อยพี่กดหน่อยในตู้ในตู้
ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วไปรอมาด้วย
ลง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 
ว่ายน้ำแล้วครับพี่
เอาเหลือนาทีเดียวแล้วเคสเหลือนาทีเดียว
เอาไว้อย่า
มาแม่งไม่มีเลยไอ้สัตว์ไม่มีมาเลย
มานั่งยิงเลยพี่บ๊อบไม่ได้มานั่งยิงแล้วแต่เบิร์ดเบิร์ด
ครับมันยิงกดผม
ม้าใช่ไหม
ไอพี่ในสนามม้าเลยพี่ในสนามม้าเลย
เนี่ยเพื่อนโดนยิงก่อนในสนามม้า
ปืนมันเป็นปืนมันเป็นปืนเหมือนฆ่าปืน
ติด
กำลังไปกำลังไปกำลัง
ติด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 
เนี่ยพี่เองการ
กี่วิเนี่ยแล้วกี่วิกี่วิ
โฟกัสสนามม้าแป๊บ
เดินมาช้ากูยังไป
เออยิง
สนามม้าเลยใช่ไหม
สนามม้าเลย
อยู่ไหน
อยู่ข้างในเลย ไม่เกินยี่สิบวิเริ่มเอ่อแล้วไม่เกินยี่สิบวิแล้ว
ผมเคสใหม่ต้องปล่อยเลยไหม
ห้าสิบสี่สามสองสิบเอ็ด
ตัด
เดี๋ยวเคลียร์สนาม
ทางที่นี่
เรียบร้อย
จะละจะละ
เออครับใครมารับ
มีใครมารับ
เฮ้ยผมยังไม่เออใจเย็น
พาวพาวรถมันตก
มีเคสอีกมันมีเคส
เอแล้ว
เฮ้ยวันนี้
ใหม่อีกอะ
ผมเออสองพี่
ห่างกันประมาณสิบนาทีอ่ะ
ตลาดทะเลทรายมันตัวนึง
สนามม้านะปืนนะปืนอยู่ในสนามม้านะ
ผมอยู่ผมผมอยู่โฮมโปรอยู่ผมรับ
อยู่อยู่ติดคุกอะไรเนี่ยมั่ว
เอ้าเอ้า
โดน
กูติดคุก
เออว่ะเฮียอะไรวะ
มีเคมนะกู
ตาเขตาอะไรวะโดนละล้มอยู่ข้างหลังเนี่ย
อุโมงค์เอแซนะ
มารับอุโมงค์เอ
ใครวาง อี เอ็ม พี
ได้พี่ได้ได้ผมไปผมไปจะถึงแล้ว
เอวัดเดี่ยวกันแย่แน่
ใครมีไม้ไม่มากระลาดทะเลทรายเนี่ยคนนึง
ไอ้ใกล้ใกล้อยู่ใกล้
ใช้ซ้ำเลย
ตลาดเลยเหรอดิ
ตลาด
ตลาดเลย
จอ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 
ไอไอเดียวมารับกูตรงนี้ตรงไอตรงลานกระจกบ้านเราอ่ะฝั่งละโรงพยาบาลโฮปอะโรงพยาบาลโฮปอะ
ตรงไหนนะพี่
โรงพยาบาลโฮปโรงพยาบาลโฮปโรงพยาบาลโฮปพาวอะ
ตำรวจเราจะเอาแม่หรือจะปล่อยเขาใหญ่
ไอ้ตรงสุสานมีใครเหลือป่ะสุสานปล่อยปล่อยนะ
ผมจะได้ปล่อยศพเลยนะ
โอเคงั้นปล่อยศพกันนะ
เนี่ยผมอยู่ตรงอุโมงค์เนี่ย
เนี่ยเลยเข้ามาเลยมาเมืองบนเลยมา
ให้ปล่อยให้ปล่อยเลยใช่ไหม
ปล่อยเลยน่าจะน่าจะเออเขาขึ้น
หมดยังอ่ะหมดแล้วปะ
สนามม้าเคลียร์ปะ
เข้าลงกันเมืองบนนะ
ผมบอกผมจะส่งพี่ไปเบิกรถพี่โยนให้ผมไปได้เร็ว
ที่อยู่ตรงนี้
แล้วลงไหนเราลง
แต่มันเอสตรงนั้นมันเอสยาวแต่มันเอสเริ่มอ่ะ
ไอ้พี่จุก
อย่างมันอ่ะเฮียอย่างมันอ่ะ
ส่งเขาแล้วไปส่งเขาไป
อย่างมันอ่ะเฮียมันชิบหายอ่ะเฮียแต่อย่างไอ้เฮียกูจะรอดอยู่แล้วไอ้เฮียกูจะรอดอยู่แล้วไอ้สัสเฮียกูจะรอดอยู่แล้วไอ้สัสเอ้ยเสียดายจัดเฮียจะรอดอยู่แล้วเฮีย
ลุงสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
คิดถึงครับคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับ
หยุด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 
แล้วส่งตัวครับ
อย่างมันน่ะ
สกอตนี้สกอตสกอตมาเนี่ย ส่งเขาลงไป ไม่ส่งกระดาษ
ส่งกระดาษเลย
จังหวะตะกี้นี้เว้ยถ้าไอ้เหี้ยถ้าไม่เหินชนนะผมไปแล้วนะไอ้เหี้ย เฮ้ยในเมืองก็เล่นมันเหมือนกันนะเว้ยในเมืองอ่ะ บอกให้ในเมืองอ่ะ ผมคิดว่าในเมืองอ่ะเล่นยากสุดนะรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่ามันชนง่ายไงแต่ว่าจริงๆแม่งก็เล่นง่ายนะเว้ยไม่ได้เล่นยากเลยนะในเมืองอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าเลยผมไม่ได้ว่าตำรวจเบอร์เขาอ่อนเลยผมแค่บอกว่ามันเล่นง่ายเพราะว่ารถมันดีกว่าเขาจะชนเราอ่ะเขาก็จะชนเองเนื้อผ้าออกปะ คือตะกี้นะถ้าถ้าผมยางไม่แตกอ่ะถ้าเขาไม่ยิงยางแล้วเขาจะชนผมอย่างเดียวผมว่าผมรอด รถมันดี รถมันดี รถแม่งโคตรดีเลย คือเหินคือรู้ป่ะปกติผมเหินน่ะถ้าเป็นแฟนอะผมเหินผมจะกลัวเว้ยผมจะกลัวว่าผมเหินไปชนแล้วรถดับ แต่ทีเนี้ยเหินแม่งไปเหอะ นึกภาพปะมันเหินมันน่ะ มันเหินมันน่ะ มันเหินมันน่ะ เหินแบบไม่ต้องกลัวพังอ่ะ ดูผมเหินดิไอ้เหี้ยชนไปหมดอ่ะ แต่ไอ้เหี้ยเสียดายยางแตกแล้วยังไม่แตกเลยนะไอ้เหี้ยได้มันน้อย ไอ้เหี้ยไข่มันยิงยางกูวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแครอทเหรอ แม่งเอากูเม็ดหนึ่งเลยไอ้เหี้ย อืมไอ้เหี้ยเอ็กมันคง เห็นรถตัวเองรถคนอื่นดีแล้วแบบไม่มีความสุขนะผมว่าไอ้เอ็กอะเป็นโรคผมว่าแอดมินผมว่าเป็นโรคเว้ย เห็นคนอื่นมีความสุขอะไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยเอ็กอะ มันเป็นโรคชัวร์เลยนะผมว่า ได้กี่เคสอะได้กี่เคส เลอ
ครับ
reset ใช่ป่ะเรา reset ใช่ป่ะ
เซต reset
ครับลุงครับ
ลุง
โอเคโอเคตำรวจไปตรงไหนครับ
ไม่ต้องมาเจอลุงแล้ว
พี่เบิร์ด
เจียวผิดขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เจียวผิดขอโทษด้วยนะครับ
เอาเหรอ
นี่ลุงนะครับพี่
อำนวย
เกมแครอทนะเมื่อกี้
เจอวันนี้ไปส่งก็ได้ใช่ไหม
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวไปหาเลยครับ
เจอใหม่นาทีหนึ่งเหรอโอเค
อ่างั้น
ขออนุญาตเจอใหม่
เจอ
ใครเล่นไฟ
เจอตรงที่ reset ไหมกิน
ตรงไหนอะพี่
ที่ reset Diamond Head นะ
ที่ reset Diamond Head
ทะเลทรายเอ็กที่ครับที่ครับทะเลทรายครบแล้วนี่พี่เขา
โอเคพี่
เวลาครบแล้วครับ
อะไรนะพี่
ไม่เวลาผมครบแล้วนะผมไม่ได้โดนอันเจลนะ
ข้าอยู่ข้างนะครับลุง
อ๋อโอเค
ผมพาไป
ไหนวะ
นี่ไม่นี่ลุงมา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 นี่มันพาไม่ได้ลุงมานี่ลุงมานี่
อ๋อ
พาไม่ได้ลุงมานี่อ้าว
ไม่ไปอ่ะ
พี่จิ โทษครับลุงเอาไม่ใช่อุ้มผมดิ
เไปส่งไอเค
ดี๋ยวกูไปส่งลุงเอง
แต่พรุ่งนี้เล่นที่นู่นอ่ะมัน
อันนี้เคมเลยอันนี้เคมส่ง
ปักนะเว้ยถ้าอยากได้วงกว้างรู้ว่าตัวเองเสียเปรียบอะปักไปเลยนะเว้ยพรุ่งนี้มันมันมันถือได้แค่สองที่นู่นอ่ะ
ขึ้นมาไปส่งเขาถอนออ่ะไปส่งเขาเบิกรถอ่ะ
ไปไปพี่มอส
มาขึ้นมาขึ้นมามาส่งเขาเบิกรถดิ
อุ้มเป็นกูเป็นเจ้าสาวไปเลยเฮีย
ใจนะ
เมื่อกี้ใครยิงยางผมมาคุณตำรวจ
ไม่รู้เลย
โอ้ยถ้ายางผมไม่แตกจับผมไม่ได้ดอกเอาจริงๆอ่ะผมครับ
ขอโทษด้วยครับลุงขอโทษด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ รวมไหนรวมไหนรวมไหน
ร้านเสื้อ
ที่เดิมใช่ปะ
นอกเมืองอะนะที่เดิมหรอมั้ง
กลางเมือง
กลางเมืองอ่ะดับเบิลเฮดอ่ะ
โอเคไอ้เหี้ยก้อนห่าวดำเหี้ยอะไรสัตว์แป๊บเดียวห่าวซะแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยในเมืองเล่นโคตรมันอ่ะหนีตำรวจอ่ะมันชิบหาย
ครับลุงครับลุง
ไอ้เหี้ย
รถโคตรแรง
เออ
รถแรงจัด
หมดแล้วเหรอครับ
ตำรวจมา
โคตรมันอ่ะ
แข่งที่นี่แรงกว่าแข่งของเรา
เยอะไอ้เหี้ยเพียบ
ประเทศเราเปรียบพูดไม่ได้ไอ้ดับเบิลคัพจะไม่ได้เลย
แควแรงอ่ะโอเคอยู่ไอ้เหี้ยแต่เลี้ยวอย่างอย่างแควอ่ะไอ้เหี้ยมึงเมืองเราอ่ะเมืองที่นี่มึงโรเดไอ้เหี้ยดิ้นดิ้นดีใช่ปะ พลิกพลิกทีเหยียบคันเร่งทีแม่งพุ่งไปแล้วอ่ะพุ่งยกล้อไปเลยอ่ะที่ที่เรานี่ฟรีแบบฟรีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอสทีเดียวนี่อยู่เลย
แต่รถที่ขับยากที่สุดตั้งแต่ผมขับมารู้ป่ะคือเฮียอะไรคือเซิร์ฟไอเฮียบอล